อ้าว เฮ้ยเฮ้ย เอาละ เอาละเฮ้ย มึงไม่ต้องเลยมึงก็ตัวจุดประเด็น หาหมองนอนด้วยสัว ขากูอยู่ใกล้ๆนะขากู จูน จูนไปกวนเขาทำไมจูนจะเดาไง อ้าว อ้าว จูนแกล้งกลัว ตัวน้อยๆนะแดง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  ขาติดสปริงอ่ะไอ้จูนอ่ะ ไอ้นี่ก็น้ำลายไหลใส่แม่ยอดยอดอยู่เนี่ย ฮะ ไหนไม่รู้ตา ไหนไม่ดู ไหนแม่ดู ไหนแม่ดูตาเหนียวที่ลูกเจ็บไหม น้ำตาไหล น้ำตาไหล ไหนแม่ดูให้ เอาละ ไม่ต้องมานี้เลย เดี๋ยวไม่ต้องอันนี้เลยมึงอะ น้ำลายหยดใส่แม่บล็อกบล็อกเลยเนี่ย อะมันจะร้อนอะไรนักหนา นุ่น